เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ เตรียมดินก่อน ดินที่ใช้มีอะไรบ้างคะ
มีแกบหมักขุยมะพร้าวหมัก แล้วก็ดิน
อันนี้คือแกบหมักใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นขุยมะพร้าวหมัก
ใช่ เที่ยงหมักด้วย
หมักด้วยอะไร
พอดอ
อะไรนะ
พอดอพอดอหนึ่ง
ดินที่ปรุงแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ถุง เราจะมาเตรียมดินนะคะ เราเอาดินนะคะมา
ดินสองสี
มีดินร่วนที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ดินปนทรายที่เป็นสีน้ำตาล เอามาผสมกัน หลังจากนั้นก็ผสมด้วยขุยมะพร้าวที่หมักนะคะไว้แล้ว แล้วก็ตามด้วยแกลบ
แกบหมัก
แกลบก็หมักแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นแกลบที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่หมักไว้ หนอนของด้วงมะพร้าวตัวใหญ่มาก ดุกดุยดุกดุย เราก็ได้ดินมาหลายถุงเลยนะคะ เรามาปลูกบริเวณนี้นะคะ เตรียมดินมาแล้วนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็ปลูกมันนี่งามอยู่เนี่ย ออกลูกแล้ว ขออภัยในความเล็บดำ โอ้น่ารักมากเลย น้องแดงแล้วทุกคน
กินสตรอว์เบอร์รี่
ว้ายไหนลองชิมหน่อย เหลือให้ฉันครึ่งหนึ่งด้วยนะ อุ๊ย
อืม
มันมีความกรอบอะ
อร่อย
ฉันขอชิมบ้าง มีลูกเดียวต้องแบ่งกันกินนะ
หวาน
อร่อยวะ และก็มีเด็กๆที่มาเที่ยวที่วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์ในวันนั้นนะคะ ก็ได้กินสตรอว์เบอร์รี่ด้วย ดีใจด้วยนะเด็กๆ